จังหวัดนครนายกได้เปิดโครงการไม้เท้าขาวสื่อนำทางคนตาบอดสู่อิสรภาพ สู่การฟื้นฟูอย่างมั่นคงประจำปี 2566 ค่ะ นายสุภกินแวงชินผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้กล่าวชื่นชม สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยสาขาภาคตะวันออกและสมาคมคนตาบอดทั้ง 9 จังหวัด ที่โอกาสนี้ได้ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน ในการมุ่งมั่นสร้างเสริมคุณค่าสังคมไทย โดยเฉพาะเพื่อให้บุคคลทั่วไปนั้นได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญเกี่ยวกับไม้เท้าขาว ว่าเป็นสื่อนำทางที่สามารถนำมาชดเชยทดแทนอวัยวะที่บกพร่องได้ โดยคนตาบอดนั้นเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความสำคัญไม่แพ้คนกลุ่มอื่นๆ สามารถพัฒนาศักยภาพได้ทั้งด้านการศึกษา การเดินทาง การประกอบอาชีพ การรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และการฝึกทักษะต่างๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบุคคลทั่วไปได้อย่างมีเสรีภาพและเป็นปกติสุข โดยทั้งนี้จากการสนับสนุนของทางรัฐบาล สังคม และประชาชนกลุ่มอื่นๆ ที่ช่วยกันในการประคับประคองให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือคนตาบอดอย่างจริงใจ โดยกิจกรรมเดินรณรงค์ไม้เท้าขาวนั้นเริ่มกิจกรรมนะคะ ที่บริเวณในศาลากลางจังหวัดนครนายก ไปจนถึงบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติร.9 เขตเทศบาลเมืองนครนายกค่ะโดยกิจกรรมนี้นะคะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะ จากกลุ่มเป้าหมายนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มคนตาบอดและผู้ดูแลค่ะ รวมทั้งสิ้น 100 คนนะคะ โดยกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการเผยแพร่ให้บุคคลทั่วไปนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับไม้เท้าขาว ซึ่งเป็นสื่อนำทางที่สามารถนำมาทดแทนอวัยวะที่บกพร่อง ตลอดจนเพื่อเผยแพร่ความเข้าใจเรื่องของคนตาบอด และการให้ความช่วยเหลือคนตาบอดได้อย่างถูกวิธีอีกด้วยค่ะ